Fürth hat jeglichen Respekt abgelegt. Bei Dortmund ging in dieser Phase so gut wie nichts mehr.
ป่ากัน ไปลูกป่า เฮ้ยปัญหาวุ่นวายมาก มามามา
Tri, četiri, pet, šest, sedam, osam redi. Osam puta. Četiri. Da nosim tamo.
Pa da.
A, Boško je?
Dobro, to ćemo.
Ne,
Ovdje ću.
Ja. A guck, der, der ist auch hübsch, ja.
มาก่อนละมา กวาดใบไม้กันค่ะ โอเค ขยะก่อน โคล่า ย่าทางนี้ลูกทางนี้ลูก อี ไปไหนล่ะลูกฮะ มาใส่มือก่อน ไปแล้วไปแล้วลูกเรา สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราอีกแล้วนะคะบ้านชนบทในเซอร์เบียค่ะพบกับอุ้มค่ะแล้วก็ ลูกหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ อุ้มมาอยู่ที่หลังบ้านของเพื่อนบ้านอีกแล้วนะอุ้มจะมา เก็บใบไม้จ้าทุกคนนี่เลย <laughs> ที่ใส่ใบไม้ของเราเนาะ ที่อุ้มหยุดเมื่อกี้นะเพราะว่ามีช่างเขามาเดินท่อสายไฟหน้าบ้านของเรานะคะทั้งถนนเลยเนาะ มาเดินใต้ดินเขาคุยอะไรกันไม่รู้อุ้มนึกว่าเขาคุยมากับอุ้มฝั่งนี้อุ้มก็เลยแบบฮะงงนะคะ วันนี้อุ้มอยากนะคะจะพาทุกคนไปบ้านลุงอิมเรด้วยนะตอนสายๆหน่อยอะค่ะทุกคนเพราะอะไรคะเพราะว่า ลุงอิมเรนะมาบอกยานอสวันก่อนนะโคล่าไปดื่มน้ำอะไรนะโคล่า นี่ ทุกคนเดี๋ยวนะคะ มาแล้วมาต่อ นี่ เอาไปแค่นี้พอ คือลุงอิมเรนะคะทุกคนมาบอกยานอสนะคะเมื่อวันก่อนว่าคือแกบอกไว้นานแล้วแหละเนาะว่า แกจะเลิกเอ่อเลี้ยงนกนะคะ สวยงามเนาะคือแกจะขยายพันธุ์แล้วก็ขายนะคะ ขายเป็นแบบปีละครั้งอย่างนี้เนาะ แล้วเนื่องจากว่าแกก็อายุมากขึ้นแบบ ทุกทีทุกทีแล้วภรรยาแกนะคะ คุณป้ารัฐมิเลเนี่ยก็นางไม่สนใจนะคะ นางบอกว่า เป็นอะไรที่แบบไม่น่าสนใจสำหรับนางคือนางไม่ชอบนะคะ การเลี้ยงนกนางก็เลยบอกว่านางไม่ดูแลนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณลุงอิมเรเป็นอะไรไปก่อนนะคะ นางก็แบบจะปล่อยทิ้งเลยนะคะ ก็คือแบบว่าจะให้ทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะลุงอิมเรก็เลยช่วงนี้นะคะ พยายามทยอยแบบแจก คนรู้จักนะคะ แล้วก็พยายามขายแบบถูกๆใครถามแบบซื้อถูกๆเลยค่ะ ก็คือแกจะเลิกเลี้ยงแล้วนะคะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่ง เหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตัวนั้นนะคะที่ ลุงอิมเรจะให้เรานะคะ แกจะให้มาเป็นคู่ค่ะทุกคนตัวผู้กับตัวเมียเนาะแล้วแกบอกว่า คือเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะสี่ตัวนี้แต่ทีเนี้ยแล้วไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งอะมันน่าจะถึงใกล้ถึงเวลาที่เขาจะวางไข่แล้วตัวผู้อะ มันก็มาจิกตัวผู้อีกตัวหนึ่งค่ะทุกคนเนาะเขาอยู่ด้วยกันในกรงอะมีสี่ตัว แล้วทีนี้ลุงอิมเรก็เลยต้องเอาเขาออกเนาะก็เลยถามยานอสว่า อยากได้นกไปเลี้ยงไหมเนาะยานอสก็แบบเออก็ได้นะอะไรอย่างงี้แล้วก็ศึกษาว่าเออเขากินอะไรบ้างนะคะ ต้องดูแลยังไงก็ยานอสตัดสินใจว่าโอเคค่ะ เรารับเลี้ยงนกเพิ่มอีกสองตัวนะคะ นกตัวนี้นะคะ เป็นพันธุ์อะไรอุ้มก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ อุ้มไม่ใช่แบบ มีความรู้ทางด้านนกเนาะอ่านี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าเรามีสมาชิกเพิ่มอีกแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามา คุยอุ้มคุยเอา อันนี้จริงน่ะ อุ้มอยากได้ของฝั่งนู้นมากกว่านะ เพราะว่าแบบดินมันละเอียดสวยกว่านี้ทุกคน แต่ว่าเขามาขุดท่อหน้าบ้านแล้วคนเต็มเลยอะเนี่ย มีหนุ่มๆร่างกายกำยำนะคะ เป็นสิบเลยนะ อยู่ตรงหน้าบ้านอุ้มพอดีอุ้มก็เลยไม่อยากออกจากบ้านนะคะไม่ได้อะค่ะไม่ได้ <laughs> น้องก็อยู่แถวนี้ไปก่อนละกันค่ะทุกคน ก็เนาะไม่เป็นไร เอาอันนี้ไปก่อนก็ได้ ไม่ว่ากัน ใส่ไปจ้าใส่ไปเดี๋ยวเราไปเอานกกันค่ะทุกคน เดี๋ยวยานอสไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ ไปซื้อไปซื้อปูนซีเมนต์นะคะ เดี๋ยวยานอสกลับมาเดี๋ยวเราไปเอานกกันจ้า ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ดินก็สวยนะทุกคน ตรงนี้มันชื้นๆอ่ะ ชื้นอย่างนี้แหละย่อยสลายเร็ว ปุ๋ยหมัก ยี่สิบปี ไม่มีคนเคยสนใจเลยตรงนี้ ปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะดูอุ้ยอย่างสวย โคล่ามานี่ลูก เจอแมวไม่ได้เลยนะ แมวของเพื่อนบ้าน ตัวอ้วนอ้วน ทำไปค่ะเพื่อสวนของเรา ตรงโซนผักของเราอ่ะมันเป็นดินทรายเนาะทุกคนดังนั้นก็เลยต้องแบบ เราต้องทุ่มเทเวลาหน่อย ทุ่มเทใส่ปุ๋ยทุ่มเทหาปุ๋ยหมักอย่างเงี้ย แต่โชคดีนะว่าเราก็ยังหาตรงนี้ได้อันนี้เป็น ปุ๋ยชั้นดีมีประโยชน์ ตกนานใช่ไหม ไปจอบผู้บ่าวข้างๆบ้านมา ไปจ้าไปจ้า ไปบ้านคุณลุงข้างบ้านอีกแล้วนะคะไปบ้านลุงอิมเรกับคุณป้ารัตมิลเลนะคะ
Oh, guck mal, wie zu Hause.
<laughs> ไป
Mach zu.
ปิดประตู ปิดประตู ไปค่ะ อะไร บ้าบอแล้วเฮ้ยเดโด Was ist mit Matschko?
Gejagt.
เออ
Hoće da filmuje. Ej, bio sam, pitao sam petnaest do osamnaest dinara komad.
ฟิล์ม แมว
Ja, dobro.
โลกฉัน
Ne, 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 ti plaćam ko redovno.
ตกลงราคาค่าหินที่อุ้มไป
Ej,
วันนั้นนะคะที่คนไป เอ๊ะ ราไซ
Budi dobra.
Namestio si mesto.
ไอเด้ ไปดูนกกัน
Kako koji će pa Sam već izabrao.
Pa dobro, pa to, to si ti izabrao. Ali ona ne.
แมน
Kamera ne ide ni na ve ce više, ne
ถ่ายคลิป ทุกสถานการณ์
Pa samo ne, ne snima nešto drugo. <laughs>
ฮะ
Die habe ich ausgesucht, guck, diese zwei.
อันไหนดิเส
Da.
Ja.
อ่า
Das sind die hübschesten. Das ist, der wird, der kriegt noch mehrere Farben, siehst du?
ไม่เห็น สีแดง
Der ist noch jung, der kriegt noch mehr Farben.
To je žuto belo je.
Der ist jetzt schon sicher oben ein bisschen grün, blau,
โอเค อ่าฮะ
gelb. Hinten geht der roten Schwanz schon.
เนี่ย der ist auch hübsch, der ist Pummelchen, gell?
Zato, a ova druga, na primjer, ovde vidiš ovde,
Ne, ne bude oba dve žute, nego nek bude ovako zeleno i...
dobro, dobro, zato.
อุ้ย เป็นหนี
So, haben wir alle.
Ti ga gledamo kako hoćeš izabrati.
Ali ženka je lepa.
Ženka je siva.
Siva, zelena malo,
Da.
pa baš lepa.
ลงจับนก เอาเอา <laughs> Die sind so, so schnell.
Ne, ne, neće kod muža, ha?
Pa, ženska ko ženska.
Ja.
Neu zu Hause.
Vidiš, to je siva ona.
Mhm.
Ali njihova deca bit će svakaki, jer oni su mešani sa svakim.
คนละ What?
Mhm.
อืม
Also er weiß nicht, da, da, vidim zeleno, sivo, žučkasto, baš je lepa.
Ajde, nemoj se igrati.
Ej.
อ๋อ ขากล้องโดนหางโคล่านะคะ สันๆสันๆโคล่ามึง
Kola, vidi.
โคล่ายำยำ
A, ne smiješ.
ยำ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 เออ <laughs> นั่น
Cola. Ne.
น่ะ
Ne. Cola. Ne.
เนาะ Katzen Kaki นะ Liebling Vorsicht
Mhm.
สมาชิกใหม่ของเราอีกแล้วจ้ะ
Šta je, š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 ta je?
<laughs>
Pa tako i ovaj moj. Kad nose nešto, oni samo skače pa gleda,
เดี๋ยว ทำไมนะคะ เราเ ราได้รับเลี้ยงน้องนกนะ
pa se šlaja. Ne.
Ne skačemo, ne.
คะ เดี๋ยวเรา มา ฟังเหตุผลกันจ้า
Kola, ne smiješ.
Mhm, ovo je baš je lijepo, ovaj.
Pa da.
Vidi koliko bo.
Ovo je standardno zeleno ženska.
Ali kako ima lijepu glavu, sivo, onako svetlo
Pa da, to su taki.
zeleno.
Ono druge su čiste žute.
Mhm.
To imam tamo jedan par, od toga izlaze te ženske šta. To sve i tako izlaze od...
Mhm.
ฟังไม่รู้เรื่องสัก คำ
A ovo?
Weil die sind schon. E, sad ću ti doći. Ajde, idemo je nosim tamo.
Pa da.
A, pošto je?
Dobro, to ćemo. To ćemo, obračunat ćemo, obračunat ćemo, dobro.
Ne, sad ne, sad. I sad idem da izbrojim cigle, pa ćemo je zajedno, važi?
Dobro, dobro.
Ali koliko traži?
Ali cene su svoje isto.
Also warum müssen wir sie nehmen? Weil,
zehn Euro.
weil keine Platz mehr gibt oder was?
Platz genug, siehst du, dass er Platz genug hat?
Aber
Da kann man eine haben.
Kole, kole.
Guck mal, wie schön der hinten ist.
Da je to
Du hast doch gesagt, weil die eine sieht.
Kole.
Ja, der eine hat und zwei haben sich schon die Schwänze weggebissen.
Ah, ah. Okay.
Znači, u jednom par, znaš, kad može, onda kad jedan ne zna, onda ko ništa. Ali
Nije,
โอเค
za sad nije.
Idem, idem da im majku mu kavez, pa kad onak nosim nazad kavez i izbrojim komade je rekla.
Ovde otprilike ima petsto komada, toliko je kupljeno, dobro, nešto je oduzeto, nešto je dodato.
มาเป็นเบียร์
Šest, tri, šest, devet, deset, petnaest. I ovde je bio petnaest, dva,
ขอลาเฮียเลยเฮีย
petnaest,
เอาไม่สนใจแล้ว
šesnaest, petnaest, tri, četiri, devet.
เดโด
pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Znači,
เฮียต้อง ตีตูด
dvadeset puta dvadeset, to je četiristo. I ovo je jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam redi. osam puta dvadeset, sto šezdeset, to je petsto šezdeset. I sad ćemo vidjeti koliko imamo već tamo važe.
Dva.
Ej! Marš! Kola!
Kola?
ตีเลยเออเออเออ
Ono je malo tamo. Samo masa, ovaj mlado pa, pa veliko.
Hm? A i ženka je lijepa.
To radi. Jer ovo, sad ne može da igra, jer ovo je uhvati odmah gotovo.
Dok se nek se miri. Pa gotovo je pa da. Normalno.
อืม
Ajde!
เอาเลยมาแล้วเฮ้ยปัญหาวุ่นวายมากมา
Ja ću zapalim kapiju.
มามา
Samo zakačio se za ovu grane, znaš, onda.
Und Gotta. Nielsen. Weitschuss gegen Witsel. Nielsen Dahoud rettet.
เชียร์น้องลูก เออเออเออ
Fürth hat jeglichen Respekt abgelegt. Bei Dortmund ging in dieser Phase so gut wie nichts mehr.
Die Lucky hat.